สวัสดีครับ คลิปนี้มาเบิ่งรถไถครับ รถไถกำลังดันดินครับ ดันกองดิน หลังจากที่เทดินแล้วก็เอารถไถมาดันครับ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ พอเข้าสู่หน้าแล้งก็ปรับปรุงที่ทางไว้ครับ หม้องใดดินต่ำก็เอาดินมาถมเพิ่มครับ ถมแล้วก็ใช้รถไถมาไถ เกรดดินปรับดินให้เรียบเสมอกันครับ ให้น้ำหม้องใดน้ำบ่พอก็ตักลงจักหน่อยครับ ให้ลึกจักหน่อย ให้น้ำขังครับอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของทางอีสานเนาะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับ ปรับที่ปรับทางเตรียมเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนครับใช้ดินหลายเติบอยู่เดะครับ รถหลายคันแล้วครับมาเท เทแล้วก็ค่อยๆปรับไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าไร่นาต่ำครับ ต่ำหลายครับ ก็เลยต้องใช้ดินหลาย ก็ตักจากหม้องสูงมาใส่หม้อง หม้องต่ำครับ เป็นการปรับที่ให้สมดุลกันครับ หม้องใดเราใช้งานก็ถมเพิ่มครับ หม้องใดเฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดนากะให้ไว้ต่ำจักหน่อยครับ ย้ายมาข้างนี้นำครับ รถเทดินสองฝั่งครับสมัยนี้ก็สะดวกสบายขึ้นเนาะครับ หลังจากที่เทดินแล้วก็ใช้รถไถมาปรับได้เลย แต่ก่อนนี่บ่มีรถไถแบบนี้เลยครับ โอ้ย ใส่คุ ใส่จกขุดเอาเมื่อกี้ก็มาเทเพิ่มคันหนึ่งครับ หลังจากที่เกตไปเมื่อกี้ก็รถก็มาเทดินเพิ่มแล้วครับนี่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตตามชนบทของอีสานเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ